เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม 2559 ที่บริษัทธนบดีเดคอร์เซรามิกจำกัด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ปริยศ สิทธิสวง รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการสร้างมาตรการองค์กรในการส่งเสริมสวมหมวกนิรภัย 100% ห่วงใครให้สวมหมวก จังหวัดลำปาง ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง ร่วมกับบริษัทธนบดีเดคอร์เซรามิกจำกัด และบริษัทคุ้มครองกลางผู้ประสบภัยจากรถจำกัด สาขาลำปางทั้งนี้การลงนามความร่วมมือดังกล่าว มีการมอบสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับบริษัทธนบดีเดคอร์เซรามิกจำกัด เพื่อการรณรงค์มาตรการการส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100%
ส่วนหนึ่งนะครับก็ ดีใจนะครับแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่ธนบดีเราเล็งเห็นมาตลอดนะครับก็คือว่าในส่วนของบริษัทเองเนี่ยเราก็มีคณะกรรมการความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในหลายๆ ครั้งเนี่ยคนในนะครับพูดกันบอกกันนะครับก็จะไม่ค่อยฟังเท่าไหร่นักนะครับทีนี้ถ้าหากว่ามีหน่วยงานที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็มาจากหลากหลายสถานที่แล้วก็เข้ามาช่วยให้ความรู้ที่เป็นจริงนะครับแล้วก็มีตัวอย่างนะครับให้เห็นนะครับชัดเจนนะครับผมว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่จะช่วยกระตุ้นนะครับอย่างต่อเนื่องให้ ทุกคนตระหนักนะครับเพราะว่าในเรื่องของความสูญเสียเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่ความสูญเสียของบุคคลที่เกิดอุบัติเหตุแต่สิ่งสำคัญก็คือคนที่อยู่รอบข้างคนในครอบครัวและที่สำคัญก็คือทั้งบริษัทนะครับทั้งสังคมก็จะเกิดความสูญเสียด้วยครับผม